รถตู้ที่เห็นอยู่ข้างหลังหนึ่งเนี่ยนะครับก็เป็นพี่ของหนึ่งที่รู้จักอีกคนนึงครับซึ่งเราทำอาชีพเดียวกันก็คือ ขนส่ง Bigbike Transport นะครับแต่วันนี้เนี่ยมีโอกาสเขาได้มาที่ชลบุรีครับมารับเจ้า CBR 650 ครับไปส่งที่สมุทรสาครครับแต่วันนี้ความพิเศษของรถตู้คันนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมกับ Express Mania ใน EP นี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีผมแต๊กนะครับผม
ครับ
จากแต๊กไซเคิลสมุทรสาคร
หนึ่ง อีกที่ขออีกทีชัดๆเลยชัดๆ
แต๊กไซเคิลสมุทรสาครนะครับผม
วันนี้มีความพิเศษของรถตู้คันนี้เราปรึกษากันมาตลอดเนาะ
ใช่เราคุยกันมาตลอด
ว่า เราจะทำอาชีพแบบนี้
ถูกต้องลงทุ
ทีนี้คันนี้ที่หนึ่งมารีวิวเนี่ยเพราะว่าพี่เติร์กลงทุนกับคันนี้มากจริงๆเดี๋ยวหนึ่งอยากเห็นความพิเศษของคันนี้ครับเป็นยังไงบ้างพี่เติร์ก
นมากใช่ ได้ ก็ เชิญเลยแล้วกันเดี๋ยวเปิด
ครับ
โอเคเบื้องต้น
ว้าว เป็นอย่างนี้เลยนะครับ
มันต้องว้าว
ว้าวจริงๆนะครับสวยมาก
<laughs> ใช่ใช่นะ
แล้ววิธีการใช้งานมันเป็นยังไงครับพี่เติร์ก
วิธีการใช้งานนะฮะก็ได้ต้นแบบมาจากพี่นั่นแหละ
อ๋อใช่ใช่
ก็คือของพี่นี่เป็นของเมืองนอกใช่ไหม
ครับผม
แต่ของเราเนี่ย เรามาดัดแปลงแล้วก็เราพูดคุยกันมาตลอดเนี่ย
ใช่ งานไทยใช่ไหมครับ
ว่า งานไทยแล้วเราจะทำขึ้นมาเองอย่างเงี้ย
อ่
ตั้งแต่โช้คก่อนดีกว่าโช้คนี่ up
าโช คอัพนะครับ
นะเพราะว่า up ให้มัน90องศาเนี่ยเพราะว่า
อ๋อก็ดูองศาของฝาประตูนะครับ
ข้างบน ใช่เวลาขึ้นน่ะ หัวมันจะได้ไม่ติดไม่มงไง
ครับ ครับ
ไม่มงว่างั้นอ่ะเรื่องโช้คเนี่ย up แล้วหนึ่ง ต่อไปเรื่องราง
เรื่องรางนะครับ
รางนี่ก็คือเวลา เราจะใช้งาน ดึงสลัก
นี่นะครับ
ตัวล็อกไม่ให้มัน
มีตัวล็อก safety นะฮะ
safety สองชั้นครับผม
โอเค
บิด
สองข้างเลยนะครับ
สองข้างไม่ต้องบิดมากแล้วก็เราก็เทรางลงมาเลยเพราะคือ
นี่นะครับ ครับโอ้โหง่ายมากเลย
ไม่หนัก
มือเดียวด้วย โอเค
แค่นี้แหละนี่คือ รางและความแข็งแรงก็
พี่เติร์กขึ้นไปเหยียบให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับ นี่นะครับโอ้โห
โลผม100 กว่าโลนะ
นะครับ
ก็
เราน้ำหนักได้สบาย
ต้น สบายอยู่แล้ว
เบื้องต้นคือก่อนที่จะมาหาผมเนี่ย
อือฮึ
ได้ยกพวกฮาร์เลย์เดวิดสันตัวใหญ่ๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่พวกรถไกด์พวกอะไรพวกนี้ชิคาโน่อะไรพวกนี้
อืม
นี่ up มาเพื่อแฮนด์สูงโดยเฉพาะ windshield สูงเช่น
ครับ
Africa Twin หรือไม่ก็พวก touring ต่างๆครับประมาณ
ขึ้นได้สบายเลยนะครับ
ใช่ มันเป็นอะไรที่เราตกแต่งได้ว่าเราจะเอาแบบไหนใช่ไหม
ครับ ครับ
แต่เรื่อง mechanic มันอะตัว
อ่า
ที่จะต้องยกรางขึ้นที่จะช่วยให้เราเบาแรงขึ้นเนี่ย
ครับ
คือของที่หนึ่งอะจะเป็นโช้คใช่ไหม
อ่า ครับ
แต่ของเรา เป็นงานไทยแล้ว
อ่า
เพื่อจะได้หาอะไรที่มันจะง่ายๆหน่อยก็คือ เป็นสปริงใช้เป็นสปริงขดนะ
สปริงนะครับโอเค
ใช้เป็นสปริงขดเพื่อ
เนี่ยเดี๋ยวดูสปริงนะครับ
ฮะเพื่อเป็นการ
นี่นะฮะ
ช่วยถีบให้มันยกขึ้น
ปกติแล้วไอ้ถาดนี้มันมีน้ำหนักอยู่แล้วแหละแต่สปริงก็คือเหมือนช่วยเราให้มันดึงขึ้น
ใช่ เบาแรงขึ้นอะไรประมาณนี้ใช่
ใช่ไหมครับ ตอนนี้คือตอนแรกเลยถ้ามันไม่มีสปริงพี่เติร์กต้องใช้ทั้งพลังตัวเอง
เป็นงานเหล็กมันก็จะหนักกว่านี้
หนักกว่านี้อีก
แต่นี่เป็นงานสแตนเลส
สแตนเลส
สแตนเลสมันก็เบา
โอเค
อยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็ถ้าเกิดเรามีสปริงช่วยมันก็เบาแรงขึ้นแล้วก็น้ำหนักในการบรรทุกของรถอ่ะ
ครับ
ถ้ารถเปล่ามันก็จะเบา
เบาลงใช่ไหมครับโอเคพูดถึงเรามาย้อนถึงโช้คเราใส่ให้ได้แหละแต่อนาคตคือมันจะ
ใช่
service
ใช่ใช่ใช่
เรื่องการ service อะไรมันจะค่อนข้างจะจุกจิกใช่ไหมครับ
บ้านเราอย่างที่เราคุยกันนะ
ครับ
โช้คดึงกลับอ่ะ
ใช่
มันหายากมาก
หายากมาก
ไม่ค่อยมีด้วยแล้วก็ไปเจอใน eBay เนี่ยคู่หนึ่งเนี่ยโอ้โห
ครับ
สั่งมานี่ร้องไห้แน่นอนเพราะว่า
เออ
ภาษีด้วยอะไรพวกนี้ด้วย
ครับผม
เนอะ
จริงๆโช้คอัพเนี่ยมันมีสองประเภทมีแบบดันแล้วก็แบบดึงถูกไหมครับ
อืม ดึงส่วนมากคนไทยไม่ค่อยรู้จัก
ไม่ค่อยรู้จักอ่ะพี่เตอร์อธิบายให้ผมฟังหน่อยว่า
ไม่ค่อยรู้จัก ไม่ค่อยรู้จักดึงไงเพราะถ้าโช้คดันเนี่ยมันจะเป็นโช้คแบบเนี้ยเนาะ
ครับผม แบบเนี้ย
แบบรถยนต์โช้ครถยนต์อะไรพวกเนี้ยที่แบบ absorb ธรรมดาใช่ไหม
อ่าแบบดัน ครับผม
แต่ไอตัวเนี้ยของพี่หนึ่งอ่ะ
เออ
มันดันพิเศษคือมัน เด้งกลับเฉยดึงมัน
มันดึง
ดึงกลับ
มันดูด
ใช่ใช่บอกเฮ้ยเออกลไกมันก็แปลกดีเว้ยบอกเออแต่มันก็เจ๋งดีอะแต่ว่า
เออ ครับ
มันหายากมาก
เออ
<laughs> หาไม่ได้
ก็เดี๋ยวผมจะขยายความก่อนว่าถ้าโช้คดันเนี่ยก็คือหมายถึงว่าเหมือนโช้คไอ้ตัวเนี้ย
ใช
ตัว่ตู้เนี่ยก็คือมันจะดันฝาขึ้นหน้าที่ของเขาคือดันขึ้นแต่โช้คของที่ผมอยู่ในถาด
ดัน ใช่ ดัน
ขึ้นรถบิ๊กไบค์ผมเนี่ยมันดึงมันก็คือทำหน้าที่
ใช่ ดึง มันดูดกลับ
ดูดกลับ
เพราะว่า บ้านเราไม่ค่อยรู้จักกันโช้คดูดกลับ
อ่าใช่
เออก็เป็นประมาณนั้นแหละเออมันก็เป็นอะไรที่มหัศจรรย์
แต่คือตอนนี้เราจบด้วยที่สปริง
สปริงนี่แหละไทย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 แล้วก็หาอะไรง่าย
สปริงขด ง่ายๆครับผม
ประมาณนั้น อ่ะภายใน
เรื่องภายในครับ
ก็เนี่ย สุดนิดนึงก็คือระเบิดหลังคา
ระเบิด
ยันให้มันขึ้นไปถึงข้างบนเลยเพื่อความสะดวกในการ พวกแฮนโฮนหรือไม่ก็พวก
ครับ
windshield ที่สูงๆอย่างที่แจ้งไปตอนแรก
อืม
เนี่ยฮะก็คือตกแต่งประมาณนี้เลยแล้วก็
ก็คือตรงเนี้ยเขาจะหนามากใช่ไหมฮะ
ใช่หนามากหนามาก
เสร็จปุ๊บแล้วก็
ปาดให้บางที่สุด
พี่เติร์กระเบิดเลย
กด ระเบิดคือตัดขาตัดอะไรมันออกหมดเลยแล้วก็ บุยันข้างบนหมดเลยแล้วก็
อ่า
มีแอร์ด้วยนะแอร์
อ๋อแอร์
คือ รถคุณเย็นน่ะ <laughs> รถคุณเย็นน่ะ
เออ นี่นะฮะ ก็คือเราวิ่งไปเนี่ยเราเปิดแอร์รถด้วยจำเป็นไม่จำเป็นไม่รู้ว่าเราเปิดไว้ก่อน
ใช่เพราะ ใช่ใช่ใช่เปิด warm ไว้เพื่อ บางที มันรถเขาอะเนาะ
ครับผม
เขาก็อยากได้เย็นๆมันก็เหมือนคนรถมันก็เหมือนคนอะเนาะ
ครับ
จริงๆรถเขาก็เหมือนรถเราเราก็รักรถเขาเหมือนกันนะจริงๆไหมพี่หนึ่งจริงไหมพี่หนึ่งใช่อะ
เออ ครับผม ใช่ใช่ แล้วมันต่อยอดธุรกิจได้ด้วยที่ว่าวันหนึ่งเราเกิดขนของที่จะต้องใช้ความเย็นอยู่ตลอดหมายถึงว่าไม่ใช่ตู้เย็นนะ
ใช่ ใช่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 
พวกไวน์พวกอะไรเงี้ยนะ
ใช่พวกไวน์พวก อะไรก็ได้ที่ต้องการความเย็นผลไม้เอออะไรประมาณเนี้ยเนาะ
ใช่ ครับไม่ได้เย็นเหมือนกับตู้เย็นแต่ว่าเย็นแบบว่าคุมอุณหภูมิได้เนาะประมาณ24-25องศานะฮะ
ไม่ได้เย็น ใช่ แล้วก็ตกแต่งไฟสปอตไลท์ให้เห็นได้ชัดๆหรืออะไรเงี้ยต้องมี ไฟท็อปแจ็คเสียบ2 โวลต์ไว้แล้ว
อ๋อปิด
เราก็ดูด โป๊ะไปเพื่อความปลอดภัยของ ท้ายเรา นี่มันสูตรกู้ภัยเลย
เออ อ๋อพี่ทำแจ็คเสียบไฟไว้ตรงนี้ด้วยใช่ไหม่ฮะ
ใช ถูกต้องทำแจ็คเสียบไฟไว้ตรงนี้
อ่า ครับ
แล้วเราก็เปิด
อ๋อยังไม่ได้เปิดนี่นะฮะ
ใช่
อ่าโอเค
ถูกต้องเวลาถ้าเกิดเนี้ยนะ
ปลอดภัยไว้ก่อน
ปลอดภัยไว้ก่อนท้ายสุด ท้ายถ้าเกิด เรามีอะไรฉุกเฉินขึ้นไป
ครับผม
ช่วยแป๊บแป๊บแป๊บ
เออโอเค
มันได้หลาย step นะ
อ่ามีรู USB อยู่ข้างหน้านะครับ
ใช่ ไว้สำหรับ
อืม
แต่คันเนี้ยไม่ได้รับเฉพาะรถนะครับคนก็รับวีลแชร์
ครับ เหรอ วีลแชร์นะ
ใช่คนมีอายุสูงอายุ
ครับ
ก็ผมก็จะถอดตัวนี้ออกแต่ตัวนี้มันถอดได้อยู่แล้ว ตัวค้ำล้อเนาะ
อืม ครับ
จะถอดน็อตตัวนี้ออก ก็จะเป็นพื้นเรียบๆแล้วคุณก็รางเนี่ยเข็นวีลแชร์ขึ้นมาปื๊ด
อืม ครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะมีโซฟาลูกเต๋า
อ่า อ่า
ให้สำหรับญาติ
ครับ
นั่งอีกคนหนึ่ง
อ่า
แล้วก็เปิดแอร์ไปตลอดทางไปส่งที่โรงพยาบาล
เออ ได้สบายมาก
ได้ด้วย
เต็มที่นั่งหลวมๆก็สี่คนก็กำลังสบายเนาะอ่า
ใช่ใช่ใช่ก็เราก็มีโซฟาลูกเต๋าอะ
ครับ
วางให้เขาบริการให้เขาประมาณนี้
ก็เราก็ถ้าสมมุติว่าจะนั่งบนวีลแชร์เลยเราก็สามารถผูกเชือกกับวีลแชร์ติดกับรถได้เพราะว่า
ถูก ถูกต้องใช่ใช่
พี่เติร์กมีห่วงนะครับทำห่วงค่อนข้างแน่นหนาเลยเดี๋ยวดู
ใช่ วีลแชร์มันจะมีเบรกอยู่แล้วไงมันก็ช่วยได้อย่างเงี้ยนิดนึงแล้วก็
ครับ อืมนี่นะฮะ
ญาติก็นั่งคุยไป
มีคนหลายคนถามครับพี่เติร์กว่าทำไมจะต้องกั้นห้องตรงนี้ด้วย
กั้นห้องนี่นะฮะเพราะว่า
อ่า
มันเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายขนส่งด้วย
ครับ ครับผม
ประมาณนั้น ไอเราทำพวกนี้มันต้องตี เป็นทำทะเบียนบรรทุกให้มันถูกต้องอะเนาะ
ใช่
มันก็ ในทะเบียนบรรทุกอะมันไม่สามารถมีอะไรที่เป็น อยู่ข้างหลังที่เป็นถาวรได้แต่ว่าตรงเนี้ยเราขนรถหรือว่าขนอะไรเนี่ยเราสามารถไอเรากั้นเพื่อ
อ่า ครับ
ป้องกันความปลอดภัยเรื่อง ไอ้น้ำมัน
อืม
เรื่องกลิ่น
อ่า
เรื่อง การกันกระแทก
เออ
ไม่ให้ไปถึงข้างหน้าเหมือนเราขับเราเหมือนคนขับเครื่องบินอ่ะ
ครับครับ ก็คือมีห้องส่วนตัวไปเลย
<laughs> มันต้องมีห้องพนักงานเครื่องบินประมาณนั้นแหละครับผม
ใช่ใช่ ประมาณนั้นเนาะ
แล้วก็กระจกเนี่ยไม่ต้องเป็น fix ธรรมดาก็ได้จริงๆมันกระจกเลื่อนได้ด้วยนะ
อ่า
สั่งได้
สร้างได้ใช่ไหมฮะ
สั่งได้อีกเป็นกระจกแบบไฟฟ้าก็มีอ่ะ
เป็นสไลด์ก็ได้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็ได้ใช่ไหมฮะ
เป็นสไลด์ก็ได้ใช่ใช่เป็นไฟฟ้าเดี๋ยวนี้มันโอ้เดี๋ยวก็
เออ
ของเล่นเยอะ
โอเค
มันสนุกไงถ้าเกิดเราทำแล้วสนุก
ครับ โอเค
ตามงบประมาณ
โอเคตอนนี้ถึงขั้นตอนที่พี่เติร์กจะสาธิตเรื่องเกี่ยวกับเอารถขึ้นให้ผมดูหน่อยละ
ครับก็เอา
ว่าเป็นยังไงบ้าง
รถขึ้นก็คงก็เหมือนกับที่หนึ่งคือแตกต่างกันที่คือเราดีไซน์การดีไซน์แต่ว่าการขนหรือการขึ้นการผูกอะไรเนี่ยมันเหมือนกันหมดนะการ safety
ครับผม ครับ เหมือนกันหมดโอเคงั้น
ก็ได้เดี๋ยว
เดี๋ยวขอชมภาพก่อน
โอเค
โอเคครับได้ฝากด้วยครับ
ครับ
ป้านี่นะครับคันนี้คือรถของ วันนี้ที่ทางเจ้าของให้มายกไปนะครับ บางคันเนี่ยถ้าเกิดเป็นท้องที่ต่ำนะครับก็ต้องยืนข้างรถใส่เกียร์หนึ่งแล้วก็ บิดนิดนึงเดินขึ้นไปนะครับ นี่นะครับง่ายเลย ป๊าบ
ล็อก
ป๊าบนี่นะครับ ตอนนี้ยังไม่ผูกลงยืนได้เลยไหม
ก็ได้เลยนะ
นี่ไง
ก็ตาม
ค่อนข้างจะมั่นใจนะครับ
ถูกต้อง
ชุดล็อกล้อชุดนี้นะครับ
แต่ เราอย่าปล่อยอย่างนี้ไปตลอดทางนะมันต้องมี
ใช่ไม่ดี
safety belt
ชุดล็อกล้อเนี่ยครับพี่เติร์กมันรับได้เห็นพี่เติร์กบอกผมว่ารับได้ตั้งแต่16นิ้วจนถึง21นิ้วใช่ไหมล้อ
ครับผม ใช่ใช่มันเลื่อนเอาไงก็
เลื่อนเอาใช่ไหมครับ
มันมีสลักเลื่อนนะที่หนึ่ง
นี่นะฮะ สลักเลื่อนนะครับอุ้มล้อไว้นะครับส่วนตัวนี้เป็นตัวกันไม่ให้รถล้มนะแล้วก็ยึดแน่นหนาแต่สามารถถอดได้นะครับ
ตามนั้น ถูกต้องอันนั้นถอดได้ไหมสำหรับถ้าเกิดเราจะขนอย่างอื่นแล้วไอ้นี่มันเกะกะ
โอเค ได้ครับโอเคครับ
เราก็ โอเค
สุดท้ายฝากอะไรถึงท่านผู้ชมเกี่ยวกับ การขนส่งของพี่เตอร์ครับ
การขนส่งรถมอเตอร์ไซค์นะครับก็อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่นะพี่หนึ่ง
ครับ ครับ
ใจต้องบริการก็มันก็ด้วยความชอบของเราด้วยเนาะ
ครับผม
ที่เราชอบรถมอเตอร์ไซค์
ครับ
ดูแลรถ ลูกค้าหรือรถเพื่อนๆให้ดีๆ
ก็คือเหมือนรถเรา
ประมาณนั้น เหมือนรถเรา
ใช่
คือหัวใจสำคัญยังไงก็
แล้วก็เบอร์โทร contact ติดต่อครับพี่เติร์ก
ครับ 086 393 093-973-4778 นะครับผม
ครับ ครับ โอเค
พิกัดอยู่สมุทรสาคร
โอเคใครอยู่ฝั่งนู้นโทรหาติดต่อพี่เตอร์ได้เลย 24 ชั่วโมงไหมฮะ
แต่ไซเคิล อ่า ได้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  ก็24 ชั่วโมงก็ได้นะ
คิดเนี่ย
<laughs>
ค่อนข้างเราวัยรุ่นแล้ววัยรุ่นแล้วเรา
ใช่ใช่ใช่เป็นรุ่นแล้ว
หลับเช้าหน่อย
ได้นอนดึกตื่นเช้าไง
<laughs> นอนดึกตื่นเช้าโอเค
หรือไม่ก็ 24 ชั่วโมงเลยก็ได้
ได้แต่พูดถึงว่าทีมงานเราค่อนข้างเยอะอยู่นะครับก็โทรมาได้เลย
ใช่ใช่ใช่ครับของพี่หนึ่งของพี่หนึ่งก็โซนนี้
ถ้า ใช่ถ้าไม่สะดวกไปก็เดี๋ยวเราจะส่งทีมงานไป
ได้ ใช่ใช่
คุณภาพรถเราเหมือนกันนะครับ
ใช่เหมือนกันทุกคันแล้วก็มีอยู่ทุกที่
ครับ
พี่พี่น้องพี่พี่น้องๆกันทั้งนั้นนะเนาะ
ส่วน ได้ใช่ใช่ส่วนใครที่สนใจเรื่องเกี่ยวกับถาด
จึงเนาะ
ขึ้นรถ bigbike นะครับแล้วก็บุภายในเนี่ยติดต่อทางพี่เติร์ก
ใช่ อืม อืม พี่หนึ่งพี่หนึ่งก็ได้พี่หนึ่งเลยดีกว่าเพราะว่า
หนึ่งก็ได้นะครับ
เรา คุยกันอยู่แล้วแล้วก็ ทางพี่หนึ่งเลยสะดวกกว่า
โอเค
ทางพี่หนึ่งเพราะว่าพี่หนึ่งเขา โซเชียลตลอด <laughs> ครับ
<laughs> ก็ยังไงฝากด้วยนะครับส่วนใครที่ติดตามดูในช่องของผมแล้วก็พี่เติร์กเล่น
ครับผม
TikTok เล่น
เล่นเฟซฝากนิดนึงไว้ด้วยดีกว่า
LINE เล่นอะไรไหมฮะ ครับ
ล่าสุดนะ
ครับ
ถ้าเกิดอยากติดตามหรืออยากดู reel อ่ะ
ครับ
ก็เข้าไปดูได้ในเพจ Facebook พกรถเที่ยว
พกรถเที่ยวนะครับ
พรพรทไม่ใช่พรกนะ
พอรอทอ
พกรถเที่ยวพรท
พกรถเที่ยวโอเค
พกรถเที่ยวลองเข้าไปดูครับผมก็ว่างั้น
ครับฝากติดตามพี่เติร์กด้วยนะครับ
ได้ครับผม
แล้วก็ส่วนผมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เหมือนเดิมครับแล้วก็ใครอยากจะได้
อืม
ภายในแบบนี้ใครอยากจะได้ความพิเศษแบบนี้ติดต่อมาได้นะครับรับทำหมดทุกอย่างนะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ติดต่อพี่หนึ่งเลย อืม ครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย <laughs>